สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ <laughs> ไปตลาดมา ไปตลาดแล้วก็มาแวเฮือน เอาอันขนมมกมาให้ทะเบิ้ล เอาขนมมกมาให้ทะเบิ้ล แล้วก็อันนี้เสียไปให้นางลาอันนี้นะ มาให้ลูกกิน แต่ว่ามีแนวสีอ้างเด้อ <laughs> ไปเอาสินงามยิบแล้วเรียบร้อย ยิบแล้วเรียบร้อย สินแม่ม้อนซื้อมันนั่นแหละ แสนสามสิบพันกีบ ร้อยกว่าบาทบ่แพงเลยพี่น้องนี่ ยิบแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวสินงให้เบิ่ง ค่ายิบก็สี่สิบพันกีบ ก็ แปดสิบบาท เงินบาทแปดสิบบาทค่ายิบบ่ฮอดร้อยเด้อ สินงให้เบิ่งแม่มอนซื้อแล้วก็คือไปยิบไปได้สินนะ บ่ได้ซื้อมาผับเมี่ยน ซื้อมาแล้วให้ยิบโลดยิบก็เอามานุ่งเนาะ แนวอยากนุ่งจังซื้อแม่นบ่ บ่อยากนุ่งสิซื้อเฮ็ดหยังเนาะ <laughs> ซื้อมาให้ผับใส่ตู้ผับใส่หีบแม่มอนบ่เฮ็ดแน่นั่นเด้อ นี่ ย้อนขาสูงขึ้น มอนยิบสินสิมักยิบลำลำเอาเอาสุดสินเลยได้นี่ สุดสินเลยได้นี่ ไปตัดเอาสุดสินเลย งามบ่ ก็ดี สีเย็นสีเย็นตาเนาะ งามซื้อมาแล้วเขาก็ ยิบ เอามานุ่ง เบิดให้สมาผักเมียนเนาะ ผักเมียนมันสีนุ่งบ่ล่ะ บางคนซื้อมาแล้วก็โอ้ยยังบ่ทันมีเงินยิบเอาไปผักเมียน ไปผักเมียนสุดท้ายมากก็บ่ได้นุ่ง ตายปะก่อน เนาะ เฮาบ่ฮู้ความตายมันสิมามื้อใดมันสิมาเยือนมื้อใดเฮาบ่ฮู้ ตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจังว่ายังเพิ่นว่า งามบ่ แม่ว่าว่างามได้สีนี่นะ สีเย็นตา มันถือมันก็พ่อนงเนาะพื้นร้อยกว่าบาทเป็นเงินบาทพื้นร้อยกว่าบาท มันก็พ่อนงมันบ่ได้แพง บ่ได้แพงมันพ่อนง ซื้อน้องยามนุ่งได้ละนุ่งคนเรานะ อย่าไปแพงเสื้อผ้า ออกข้างนอกไปตลาดตะลี่ไปนั่นไปนี่เฮาก็นุ่งแต่งตัวเนาะ เวลาเฮาออกนอกบ้าน เฮาก็แต่งตัวดีแน่ว่าซั่นซะ ไปนั่นไปนี่นะ อยู่เฮือนถ้านุ่งสินแต้มสิเสื้อมากระแลงยังก็ได้อยู่เฮือนนะ พอเฮาสิออกข้างนอกแม่มอนคันออกข้างนอกแม่มอนสมัครแต่งตัว เรียบร้อย ไปข้างนอก แบบนั้นนิ นิสัยแม่มอนมักแบบนั้นเด้อ อืมว่าซั่นซะ แล้วก็มาได้ ต้นหอมนี่ก็ เก้าบาทต้นหอมนี่ก็ได้ สามหมัดอันนี้เก้าบาทสิบพันกีบ รายเงินรุดซะเพราะว่าเงินมันก็ลงแล้วเดี๋ยวนี้นะ เงินลง ลงทุกเมื่อ นี่ อันนี้ก็นอคาเก้าบาทนี่ สามหมัดอันนี้สามหมัดนี่เก้าบาทสิบพันกีบ พอกิน มักกินไม่วันมักกิน ต้มนอคาลวกนอคากินกับป่นกับแจ่วแซ่บ แล้วก็ได้สิ้น นางอ้นเพิ่นผากแม่ซื้อแสนหนึ่งแสนหนึ่ง ก็ร้อยกว่าบาท เพิ่นสิเฮ็ดส้มเนื้อเพิ่นสิให้นางมนต์เฮ็ดส้มเนื้อสู่กิน นางมนต์เราเฮ็ดส้มเป็นแซ่บเราเฮ็ดส้มเนื้อเป็น ก็เลย ให้เอื้อยเพิ่นเฮ็ดให้ มาเฮ็ดส้มเนื้อนี่นะนี่ก็ได้หลายห่อเติบดอก แสนหนึ่ง นี่ก็แม่มอนก็ได้อันนี้ ได้หมูสามชั้น หมูสามชั้นนี่ก็ประมาณโลกว่าแสนเศร้า เพราะว่าโลหนึ่งหกสิบพัน โลหนึ่งหกสิบพันกีบ ร้อยกว่าบาทน้อยหนึ่งเนาะ อันนี้หมูสามชั้นนี่ สิมาให้นางมนต์เห็ดสมหมูสามชั้นให้กินอันนี้ก็ได้ เพิ่นว่าซื้อมาเฮาเฮ็ดให้กินนางมนต์เพิ่นว่า เห็นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเอามาแต่หมกนะเพิ่นเฮ็ดนะมาทอด แซ่บแซ่บแม่มนก็บ่เคยกินจักเทื่อ อืมเพิ่นทอดสู่กินก็แซ่บโอ้ยแม่สิซื้อมาให้เฮ็ดก่อนเด้อว่ะไปซื้อมาโลดเพิ่นว่าก็ได้ได้ เนื้อหมูมันสามชั้น โลกว่า ใส่เพิ่นเฮ็ด ได้จะได้ห่อกระยาเฮ็ดหมดนี่แหละให้เพิ่นเฮ็ดหมดนี่แหละ อันนี้ปลานิ่นเอามาให้ทะเบิ้ล ปลานิ่นที่คั่วไว้เขาในตู้นั่นแหละเอามาให้ลูกชายกินให้เพิ่นสิปิ้งหรือเพิ่นสิ เฮ็ดไปได้ก็สร้างเพิ่นนั่นเอามาให้เพิ่น มาให้เพิ่นกินชายโสดอยู่เฮือนผู้เดียว นะมีไฟ <laughs> เราก็อยู่เฮือนเราก็เฮ็ดกอกๆแกกๆน้ำปูน้ำปลาหัวสวนเรานี่แหละ เราก็เสียหญ้าค่าหยังก็บ่ได้ให้มีว่าแต่ปรุงแล้วก็ซอกออกเสียออกอืมว่าซั่นซะ รักษาเฮือนกุ้ม คือจังซี่เพิ่นใส่กระแจหัวเมียนได้นี่ กลางเว้นก็ใส่เพราะว่ามันมีคนนั่น เป็นบ้าในบ้านมันเข้ามามันจะไปไขตู้เย็นเห็นเขากินไปจับเขากินแล่นไปโลดเสื้อผ้าหน้าแพรดีๆเนี่ยก็ตากไว้ตรงตารางนี่ก็บ่ได้ เสื้อของแม่มอนเนี่ยถ้าซักมันบ่ได้ตากตารางปั่นแห้งก็เอาขึ้นเนาะเทิงเฮือน มันเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็สิจับแล่นไปโลดนะ ต้องใส่กระแจหัวเมียน แล้วไข มันก็ได้มาพริกสุก ก็สิบพันกีบ เก้าบาท กระเทียม กระเทียมกับเก้าบาทสิบพันกีบ เปลืองเปลืองในหมักพริกกระเทียมเปลืองเปลืองอยู่เพื่อนนะ จากมักนาว มักนาวสิบพันกีบ มันบ่แก่มักนาวมันบ่แก่ มันบ่มีน้ำ อืม ก็เลยให้มันแก่ใหญ่ซะก่อนเมื่อปาดมันบ่มีน้ำมักนาวนี่นะ ก็เลยบ่กินมันซื้อกิน เก้าบาท นะคะพริกสด พริกสดกับสิบพันกีบเก้าบาท หมักพริกนี่ ซื้อมานี่มืออื่นหมดเลยนี่มืออื่นหมดมือฮื้อได้ซื้อหมักพริกนี่ เปลืองนะพริกนะ ก็เครื่องแกงหน่อไม้นางมนต์เพิ่นให้แม่ซื้อเครื่องแกงหน่อไม้เพิ่นสิซับหน่อไม้แกงกินอีกได้มื้อนี้นะ เอาหน่อไม้ในโกแกงอีกมื้อนี้นะ มันบุหน่อไม้กินนะมันบูดในเฮือนนะ เราอยากกินในเฮือนแม่มอนคือกัน มีผู้กินสรุปสำราบสำสิกินหน่อไม้คนบักหลายหน่อไม้เลี้ยงหน่อป้าทุกคนหลายหน่อเลยพวก เครื่องแกงนี่ เครื่องแกงก็เก้าบาทสิบพันกีบ ผักคะ ผักคะสองมัดนี่สิบบาทหาพันกีบ คน เขาขาย มัดหาพันเลยเขาก็เจ้าขายนะ แต่แม่หมอนน่ะคนพิเศษ <laughs> เอาเอื้อยเฮาให้เจ้าสองบาทห้าพันซะเพิ่นว่า ก็เลยสองบาทห้าพัน สิบสิบบาท นี่ก็ยานางนี่ก็ สิบบาทคือการหาพันกีบน้ำยานาง รายการแม่มอนไปตลาดตอนเช้า แล้วก็ที่โทรเบิ่งนางหลาเพิ่นเพิ่นอยู่หน้าหรือเพิ่นอยู่เฮือนยาเพิ่นนี่ สิได้โทรถามเพิ่นก่อนเพิ่นเพิ่นอยู่เฮือนยาเพิ่นก็สิเอาขนมไปให้อยู่หันบนเฮือนยาเพิ่นนั่นเพราะว่ายาเพิ่นป่วย มาเปลี่ยนอาเพิ่นบีบคั้นกลางค่ำกลางคืนบ่ได้นอนดอกบีบคั้นให้เรานะ เราเจ็บแข้งเจ็บขาปวดแข้งปวดขา ก็ลูกหลานบีบให้ยามกลางคืน สิโทรเบิ่งเพิ่นคันเพิ่นอยู่นี่ก็สิไปเฮือนยา เพิ่นคันว่าอยู่หน้าก็สิเอาลงไปให้อยู่หน้านะ ขนมนะ เพราะฉะนี้รายการแม่มอนตลาดมาแวะเฮือนพี่น้อง <laughs> รถขายที่นอน รถมาขายที่นอนแดดจ้าเลยมื้อนี้ แดดจ้าจ้าเลย เบิ่งพาเบิ่งหน่อไม้ นี่หน่อไม้เลี้ยงน้องนี่ สาบลาบสาบลาบพี่น้องเอ้ยนะเบิ่งหนึ่งวันหนึ่งสองสาม สี่ ห้า ทำสิกินหน่อไม้นะ วึด โอ้ยถ้าก็เห็นหน้าเห็นตาเนาะ
ครบแล้ว
แต่โดนหลายๆปีเลยนะ คอยว่าเจ้าเมื่อเบียดเลยได้
สามปีเลยบ่
แม่นวะสามปีวะ
สามปีอืม สามปีสามปีบาย
เออ สามปีปลายเนาะ
โทษนี่โทษลงตายแล้วนะ
แล้วตายแล้วไม่เท่าไซแล้วเสียแล้ว
ก็สามสามปี
อืม
ค่อยมาละเห็นหลายคนค่อยก็มา
เอออันนี้เพิ่นมาขายที่นอนเด้อพี่น้องคันได้รถเพิ่น
ไป
เพิ่นมาขายที่นอนอืมขายสนอน
ลุกบ่
คอยเว้านับโทรศัพท์ <laughs> เว้านับโทรศัพท์บ่ได้ เอฟ ซี บอกเพิ่นว่าเจ้ามาขายที่นอนเอาที่นอนมาขาย <laughs> ป้าตัวเฮงคือพระฤาษีแท้น่ะ หนวดยาวแท้ คือฤาษีนี่ป้าแต่เขามานั่งแล้วไหม
ลุกบ่
บ่ทันได้ไปแล้ววะ เออมานั่งเล่นเลย เดี๋ยวสิหาน้ำให้กิน เอาคลิปนี้ก็หมดเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะแม่มอนก็มาเฮือนรีวิวของให้เบิ่งโอเคบายพี่น้อง